เจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ย ลาบาดเดียวอันนี้ฟังต่อปอโตจีดอกได้โหให้และผิวสอของแดงนางสั่งมาเสียได้เป็นมือเราเด็ดเอาสองสามดอกยอดสอกก้อมเปียงหน้าและจอเก่าตังโหตัวนี้นางยาดีโจเข้ากันบ้านหน้าคำสลาดสปะสังหากมีมากกว่างนากาวัดเก่าสั่งเปียงไว้ที่ไปมอนปูสูงเนืองนองเต่าหาบุญบะโกมอยแต่ว่าอีดูเถ่าแห้งก้อยและปูยาโหเขาคันตามเฮาขึ้นดอยเจนลำบากเทมาบกจากกวางลาล่างเปียงไม่ลังหางามบัดซองลังแห้งห่างในอยู่ไปหุ่นไต จำปลูกตุนมากไม่และพักป่อมโทงาตามใจบิดมากินไปเบาร้อนเกตสามตันเขาหากยามเกยตอนเฮ็ดเพอกูมึงห้ามปึงปินใจกันนะว่าแหงเฮ็ดสั่งต้องดูตั้งเข่าบ้านโลซ้ำเปียงห้องสีเทวเฮ็ดตามแนวโดยคาลาแต่เมื่อก่อนให้ลูกอ่อนจำจื้อไว้ในใส่แล้วใส่ในใจ ลาบาดเดียวอันนี้นางว่าลาตายหึงแลหมื่นปันใดก็ใครเหือหันห้อยโหบเก่านั้นว่าโจกุลเถ่าเล่าไว้ บ้านลูกนี้เอาลาหุปินน้ำตัวนี้นางดีแยงยามตานโหกุลเข้าออกเปิ้นบอกเหอนางหูว่ามีหาหอยไปสิเป็ดโหอากุล โจกันกังซุนซุนนี่แบ่งกันจูเจอจัดดีเหงือเล่าเนียนกลางเปียงเข่ากับแกงเปียงอาหารนี่หมูปลาตึงจีนกึดเพอแขกแอวลิ่นดีมาเวกินไงจุ่มอันยิงและใจอายุ6-7 ปีขึ้นถึงปอและสาวขบคือยากึดจบโดยความหูเห็นลีกกับโต ลาบาดเดียวอันนี้จุมันโพและเมอายุปานกลางไปขายจีนปลาเอ็นเยเซียวจุมบ่เอวเต่าเตียวกาเฮ็ดสนลาและตั้งแหงสนเทิงจุมอันอายุ60 ปีเฝ้าหอเฮินบ้านคงจัดหมอตานตักตรงและเสียงหักดูอาวร ลังเฮินขับใหญ่กันจนล้อนเก่า12ตึงเฮินเป่า ว่าเศร้าแปดกุนตังเย็นในจังโจเราอูกันคู่สุนตุยใจวันนี่หากมีแปดก่อพร้อมกันก่อทอนเย็นมี15กุนเต็ดเบาเลอเนาะเออตานตามกองปะทามะ อาคลาบานลูกนี้ติดเจนการปูดพัดกี่มีไว้ในหาโตเต็ดเบาไป ลาบาดเดียวอันนี้ลังเฮินขับยายกันกี่เหมือนหังคีบต่อห้องล้อน้ำไหลผายและใสอยู่วินวินกลางจ้องน้ำดินจิ้มคาลานาดทายาทจำปลูกตุ่นดอกไม้สองทาลาบลงตังนำงามก่อกันเผยจูเมอเฮิงเฮอดาวคงคุมหอพยากเฮินมันกลางคืนเมินกลางวันอย่าเบามีหมู่โจรหลักลงให้เบาเตียวโดยตั้งกงคดกดตันเคียวโจกันเตียวต่างซื่อเมินปืนพร้อมยิงใจหน่อยใหญ่โคอยู่ไต่ในคุมในไผก็เบาหลักของไผ ตั้งแต่ตีนได้ขึ้นเนินก็เบาจดเส ลาบาดเดียวอันนี้แขกแอวเต่าเตียวเวตามใจพ่อแพ้วใน จัดดูหมดเละใจมือนางเละไปแอวต้องหอมบานกุนเผียวเยอเบาคานเบาปันโอแฮมคืนเสว่าน้องดีเกิดปินเฮืองและมื่นโกเบาได้พอหันเจซ้ำเปียงห้องนำเตียวบานและจ้าเพกเมืองหน้าเลี้ยวต้องเมื่อไปกว่าซ้ำหันหน้าและปินหมูจุกอยู่ไว้ใจบ้านมีลูกสองโตเสียงก็เอามือเหมาะโหแล้วตบเอาโหปุงปีอุ่นลงขึ้นว่าดีสูงไปเฮินหนาว่าปินปียิงโตตานก็ปินกังและโนกังเอาหน้าอุ่นมาตำหือตาพอเหงอในคุมขึ้นห่างหูต่อลายเครื่องกุนใจมีกางกุ้งตึงผ้าสาโหดกี่มีสำตังแหงบุงซ่องโคเก่าเมื่อไปอ้อนสอนเฮมองหิงไห้หอยอยู่หันไปใหญ่มีตาอีดกับกงมีตามงไผ่สันและกับไส้ไผ่หา เสียงอินหล่าหันซ้ำตึงงอนแอกเพอไทย ลาบาดเดียวอันนี้มีตั้งเตยใบคอน ขึ้นว่าคอนเปงอสัตว์คน เสียงโหนก่องควาลา ปิ้นคอนควาป้อมควาย มีตั้งทุ่งป้าลายในใสใสแฮดมัน ครึ่งหางกี่มีซ้ำและตึงดุงฟัดมุน กุบกาบยะโหจูนและตึงจ่องกันยาวและแดงของ ต้องเคิงหยองนอกคุ้มในมีดอกนางกาย ดอกอันมีน้ำไหลในปิ้นเหมยกุยไปเมืองหอ อันอยู่หมอแก้นไว้ในดอกม่อนไข่ก็มี มีตั้งโซลาพีก่อเสียงผ้าจำเต็ด อันปิ้งงงเย็ดขึ้นเมื่อฟ้าในปิ้นดอกลีโล นาโจกันเผยก่อใต้เฮินดอกยอน เบาหอนได้เผยเจ้ามีกะดอกไว้ยาแลง ดอกอันลูกหลานหักและแปงหอยแก้นเคอมากอีด ปิ้นลีบก่อกันไว้และมีหมากไฟหวาน จุ่มปิ้นปอและเมก่อปลูกถาลูกและหลานดีใหญ่มาวันหน้า หาต้องอย่านอกคุ้งก็หนึ่งเบาหัน ลาบาดเดียวอันนี้กันว่าไผยังผิดเทงกันได้เอาเงินใส่เสือ อันนาให้เสการเบอร์จานนายเจอตึงดูดฟินกินหน้าปาง เตอนี่นางก็มาแย่งกำตา ขึ้นหน้าแย่งกำจาโดยจ้องงามและเป็นไม้ อย่ามาขับใส่เจ้าปี้น้อง ยังเบาอันเบาสุดห้องบทไป นางยังได้ตำยายไว้ ขึ้นปิ้นปางก็มง ลงจากนี่ไปแล้ว ขึ้นกนหล่ายึดเศร้า น้องฮักอ้ายปอผิวซ้อมหันหน้าเงา ว่าก็ยังนี่ยาเลว